ค่ะ We are English Education.
ค่ะ และดิฉันผิงผิงภูนทรัพย์จงกลาง
ดิฉันตะวันนางสาวกมลมณีเมืองบุญค่ะ
ดิฉันออนแอร์นางสาวสิริลักษณ์เหล่าคมค่ะ
และกระผมชาร์ปนายสุภชัยสุขพัฒน์
พวกเราสาขาวิชาภาษาอังกฤษ
สาขาวิชาภาษาอังกฤษหลักสูตรครุศาสตร์บัณฑิต
หลักสูตรครุศาสตร์ ค่ะแน่นอนอยู่แล้วค่ะสาขาของเรานะคะนั่นก็คือสาขาวิชาภาษาอังกฤษ หลักสูตรครุศาสตร์บัณฑิตค่ะเรียกสั้นๆนั่นก็คือการเป็นครูภาษาอังกฤษในอนาคตนั่นเองค่ะ
ใช่ค่ะ
น้องๆคนไหนนะคะที่ชอบในรายวิชาภาษาอังกฤษ ชอบในการสื่อสาร แล้วก็มีความฝันที่อยากจะเป็นคุณครูในอนาคตที่อยากจะแนะนำสาขานี้เลยค่ะ นั่นก็คือสาขาวิชาภาษาอังกฤษหลักสูตรครุศาสตร์บัณฑิตของเราค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ในหลักสูตรนี้นะคะ 4 ปีที่น้องต้องเจอเนี่ยมีอะไรบ้างคะพี่ผิง
แน่นอนอยู่แล้วค่ะหลักสูตรของเรานะคะ จะต้องเจอทั้งวิชาภาษาอังกฤษแล้วก็ควบคู่ไปกับวิชาครูค่ะ หลักสูตรนี้นะคะจะให้นักศึกษานะคะ ได้เรียนปูพื้นฐานนะคะไม่ว่าจะเป็นทางด้านไวยากรณ์ความรู้พื้นฐานนะคะ แล้วก็สี่ทักษะไม่ว่าจะเป็นการฟังการพูดการอ่านและการเขียนเกี่ยวกับวิชาภาษาอังกฤษค่ะค่ะและนอกจากนี้นะคะ เราก็ยังจะได้พัฒนานักศึกษาในสายวิชาชีพภาษาอังกฤษนะคะ อีกมากมายค่ะ อย่างเช่นวิชาโฟนิกในการออกเสียงให้ถูกต้องและสร้างสรรค์นะคะ
ว้า ว ออกเสียงแบบว่าเธอเธออะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะพี่ผิงโอเค
ใช่แล้วค่ะพี่ตะวัน ค่ะนอกจากนั้นนะคะ เรายังจะเรียนวิชาครูค่ะ วิชาครูในหลักสูตรครุศาสตร์บัณฑิตนะคะ เราจะเรียนเพื่อให้เรานะคะมีความกล้าแสดงออกและมีจิตวิญญาณความเป็นครูค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็จะได้เรียนเกี่ยวกับวิชาการทักษะการสอนและคุณธรรมจริยธรรมความเป็นครูค่ะ น้องๆนะคะก็จะได้เรียนวิชาเกี่ยวกับความรู้เบื้องต้นทางการศึกษา การฝึกการสอน การทำสื่อ แล้วก็การสังเกตสถานการณ์ การจำลองการสอนจริงนะคะ เราไม่ว่าจะเป็นครูภาษาอังกฤษหรือว่าอะไรนะคะ เราก็ต้องสอนให้เป็นค่ะ แล้วก็แก้ปัญหาสถานการณ์นะคะ อย่างในภาพนะคะ เราก็จะมีการทำสื่อแล้วก็ภาพห้องเรียนนะคะ แล้วก็มีการเรียนนะคะ หลักสูตรของเรานะคะ เป็นหลักสูตรที่มีความสร้างสรรค์นะคะ แล้วก็น่าเรียนอย่างยิ่งเลยใช่ไหมคะพี่ตะวัน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะทุกท่าน มีการทำสื่อนะคะน้องๆมีความคิดสร้างสรรค์อะไรเนี่ย โชว์มันออกมาได้เลยค่ะ สาขาเรายินดีต้อนรับค่ะ
ค่ะและสาขาของเรานะคะก็ยังนอกจากนี้นะคะ น้องๆก็จะได้ออกฝึกปฏิบัติการสอนจริงค่ะในโรงเรียนค่ะในชั้นปีที่ 4 ค่ะ เมื่อน้องๆนะคะสำเร็จการศึกษาก็จะมีทั้งความรู้ความสามารถและคุณธรรมนะคะ เพื่อไปปฏิบัติในการเป็นครูมืออาชีพค่ะ รวมถึงต่อยอดในการเรียนในระดับขั้นสูงได้ค่ะ สิ่งที่สาขาเรานะคะพิเศษนะคะไม่ใช่แค่การเรียนภาษาค่ะ แต่เรานะคะยังเรียนเพื่อสร้างแรงบันดาลใจค่ะ ให้เด็กๆนะคะ ได้กล้าพูด กล้าคิด แล้วก็กล้าที่จะสื่อสารกับโลกใบนี้ค่ะ พวกเรานะคะมักจะพูดกันว่า สาขาวิชาภาษาอังกฤษ คือกุญแจสู่โลกใบใหญ่ และครูนี่แหละค่ะ คือคนที่มอบกุญแจดอกนั้นให้กับนักเรียนค่ะ โอเคค่ะ เราเรียนรู้ไปกับเกี่ยวกับหลักสูตร สาขาวิชาภาษาอังกฤษหลักสูตรครุศาสตร์บัณฑิตไปแล้ว ต่อไปเราไปฟังกิจกรรมดีๆ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมเชิงวิชาการ แล้วก็กิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ให้กับพี่ออนแอร์บ้างดีกว่าค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณพี่ผิงผิงมากนะคะสำหรับข้อมูลเกี่ยวกับหลักสูตรค่ะ ในส่วนต่อไปนะคะดิฉันจะขอเล่าให้น้องๆฟังเกี่ยวกับกิจกรรมวิชาการค่ะ ที่น้องๆจะได้เจอเมื่อเข้ามาศึกษาต่อในสาขาวิชาภาษาอังกฤษนะคะ กิจกรรมแรกของเราเลยนะคะ คือกิจกรรมโครงการแลกเปลี่ยนนักศึกษาครูเพื่อฝึกประสบการณ์สอนในต่างประเทศค่ะ
ว้า ว น่าสนใจมาก ๆเลยค่ะ
หรือ TRU P Service Teacher Student Action ค่ะ
โอ
นะ
้
น่าตื่นเต้นมากเลยใช่ไหมคะ ซึ่งเป็นโอกาสที่หาไม่ได้ง่าย ๆเลยนะคะ ข้อมูลล่าสุดปี 2567 รุ่นพี่ของสาขาเรามีถึง 2 คนด้วยกันค่ะที่ได้ไปฝึกประสบการณ์สอนที่ประเทศอินโดนีเซียค่ะ
น้องๆ อยากจะไปต่างประเทศไหมคะ
อยากค่ะ
อยากนะคะ โอเค
ค่ะ ในส่วนของกิจกรรมที่ 2 นะคะ ก็คือกิจกรรมพูดสุนทรพจน์ภาษาอังกฤษค่ะ หรือ Speech Contest นะคะ ในทุกๆปีนะคะ คณะอาจารย์จะคัดเลือกนักศึกษาชั้นปีที่ 1 ทุกสาขามาแข่งขันกันค่ะ เวทีนี้เป็นเวทีที่ทำให้นักศึกษาได้กล้าแสดงออก กล้าพูดต่อหน้าคนจำนวนมาก และทำให้นักศึกษาเนี่ยได้เห็นศักยภาพของตนเองชัดเจนขึ้นอีกด้วยค่ะ และในส่วนของกิจกรรมสุดท้ายที่พี่อยากจะเล่าให้น้องๆฟังนะคะ คือกิจกรรม English Camp หรือกิจกรรมค่ายภาษาอังกฤษค่ะ ค่ะในนักศึกษาของสาขาวิชาภาษาอังกฤษนะคะ จะได้เข้าร่วม จุดเด่นของเราเลยก็คือเราไม่ได้จัดค่ายแค่เฉพาะในมหาวิทยาลัยเท่านั้นนะคะ แต่เราจะยังออกไปจัดค่ายตามโรงเรียนต่างๆ ได้เจอน้องๆนักเรียน ได้คิดกิจกรรมภาษาอังกฤษสนุกๆ ได้การแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า และได้การทำงานแบบเป็นทีมเวิร์กด้วยค่ะ เรียกได้ว่าไปค่ายเพียงหนึ่งครั้ง แต่ได้ประสบการณ์กลับมามหาศาลมากทีเดียวค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะ เป็นเพียงส่วนหนึ่งของกิจกรรมดีๆ ที่น้องๆจะได้รับค่ะ ซึ่งกิจกรรมต่างๆ น้องๆ สามารถติดตามข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่เพจ ศูนย์ภาษาของทางมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีได้เลยค่ะ ค่ะในส่วนถัดไปนะคะพี่จะขอมอบไมค์ให้กับพี่จ๊าบได้พูดถึงกิจกรรมในส่วนถัดไปของสาขาวิชาภาษาอังกฤษค่ะ
ค่ะขอบคุณมากเลยนะครับพี่ออนแอร์จากที่เราได้เห็นกิจกรรมเชิงวิชาการไปแล้ว นอกจากนี้ก็คือวันแรกที่น้องเข้ามาเนี่ยกิจกรรมสร้างสรรค์อย่างแรกที่น้องจะได้รับก็คือ กิจกรรมรับน้องสร้างสรรค์ เป็นกิจกรรมที่ทำให้น้องปีหนึ่งเนี่ยได้รู้จักน้องรุ่นพี่ปีสองมากขึ้นครับ กิจกรรมนี้ไม่เพียงแต่การเล่นเกมหรือทำกิจกรรมร่วมกัน แต่เป็นกิจกรรมที่เปิดโอกาสให้น้องปีหนึ่งเนี่ยได้ความรู้จักกับเพื่อนใหม่และสนิทกับพี่ๆในสาขาของเรามากขึ้น โดยจะมีพี่ๆเนี่ยคอยเสมือนพี่เลี้ยงคอยดูแล และก็แนะนำการใช้ชีวิตในรั้วมหาลัยของเราครับ ซึ่งบรรยากาศของการรับน้องของสาขาของเรานั้นจะเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะความสนุกสนาน และความอบอุ่นเหมือนครอบครัวครับ ในส่วนกิจกรรมต่อมาที่พี่จะแนะนำให้เราได้รู้จักนะครับ คือกิจกรรม Goodbye Senior หรือที่เราเรียกว่ากิจกรรม Bye เนี่ยครับเป็นกิจกรรมที่เราจัดขึ้นเพื่ออำลาพี่ปีสี่ของเรา กิจกรรมนี้นะครับ เรานอกจากจะได้แสดงความยินดีกับพี่ปีสี่ที่กำลังจะจบการศึกษาแล้ว ยังจะได้มีการบอกเล่าความในใจของรุ่นน้องที่มีต่อรุ่นพี่ ในช่วงเย็นของกิจกรรมนะครับ ก็จากภาพนะครับ จะเห็นได้ว่ามีการแต่งตัวต่างๆ มากมาย เพราะว่าในแต่ละปีเราจะมีทีมของงานกิจกรรมใบเนี่ยครับให้เราได้แต่งตัวได้ create ชุดเอามาร่วมงานได้อย่างเต็มที่ครับ ซึ่งอากิคอมของเรานั้นก็อยู่กันแบบครอบครัวครับ แล้วเราก็ สามารถทำทุกอย่างได้ตามที่ใจต้องการครับ ขอให้อยู่ในขอบเขตความเป็นคนดีครับ นอกจากนี้นะครับ ในส่วนของกิจกรรมอื่นที่ยกตัวอย่างภาพมานะครับ จากในภาพนะครับ แต่ละภาพที่น้องๆเห็นเนี่ยหนึ่งภาพหนึ่งกิจกรรมเท่านั้นเลยนะครับ ไม่ใช่กิจกรรมเดียวกันแล้ว เป็นหลายๆภาพรวมกันแต่แต่ละภาพคืออย่างละกิจกรรมจริงๆซึ่งเห็นเลยครับว่ากิจกรรมเราเยอะมากจริงๆถ้าน้องๆอยากรู้นะครับว่าพวกพี่เนี่ยทำกิจกรรมอะไรบ้างที่มีความคิดสร้างสรรค์และมาสนุกขนาดนี้
ใช่แล้ว
ก็ลองเข้ามาสมัครเรียนที่สาขาวิทยาศาสตร์ของเรานะครับ มาเรียนรู้ด้วยกันแล้วเราก็มา enjoy ไปด้วยกันครับในการทำกิจกรรม แล้วก็เรียนรู้ไปด้วยกันครับ เอาล่ะ นอกจากที่เราจะได้ฟังถึงกิจกรรมต่างๆ แล้ว มาฟังสิ่งดีๆจากพี่ตะวันกันดีกว่าครับ
เป็นยังไงบ้างคะกิจกรรมน่าสนใจแล้วก็เข้ามาร่วมเรียนด้วยกันไหมคะ สุดท้ายนี้นะคะอยากจะฝากไว้ว่าสาขาวิชาภาษาอังกฤษหลักสูตรครุศาสตร์บัณฑิตนะคะ เป็นหลักสูตรที่ไม่เพียงแค่พัฒนาความสามารถทางด้านภาษาเท่านั้นนะคะ ยังพัฒนา ครูนะคะที่มีคุณภาพเพื่อจะพัฒนา ด้านการศึกษาในอนาคตในประเทศด้วยค่ะ แล้วก็ยังเป็นครูนะคะที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นต่อๆไปค่ะ So, are you ready to shine with us? Welcome to English Education Family.
Thank you.
เอายัง และตอนนี้
เอาล่ะค่ะ ก่อนจากกันวันนี้นะคะ จากภาพที่เราเห็นเรามีกิจกรรมออกค่ายมากมาย ดังนั้นก่อนจากกันวันนี้ ขอฝากเพลงค่ายภาษาอังกฤษของเราไว้หนึ่งบทเพลงค่ะ เอ้าสามสี่โอ้
Oh English,
English Camp โอ้ English Camp English Camp make me happy.
Oh English, Oh English me happy.
We all enjoy being together.
We enjoy being together.
Oh English Camp make me happy.
Oh English makes me
Oh English Camp. Oh English Camp.
Oh English, Oh English camp makes me happy. We all enjoy being together. Oh English camp makes me happy.
Thank you.
ขอบคุณ
สนุกมาก ๆ เลยนะคะเต็มไปด้วยความรู้แล้วก็ความสนุกสนานจริง ๆ นะคะสำหรับหลักสูตรครุศาสตรบัณฑิตวิชาเอกภาษาอังกฤษนะคะ